สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ รวมถึงคุณครูที่อยู่ปลายทางพร้อมทั้งนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเจอกันตั้งแต่ปีใหม่ใช่ไหมคะลูก เราหายกันไปหลายชั่วโมงเลย เราไม่ไม่ได้ค่อยไปเจอกันเลยใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวพอแป๊บๆอาทิตย์หน้าเป็นไงอีกแล้วคะ อาทิตย์หน้าก็หยุดอีกแล้วใช่หรือเปล่า เอ๊ะแล้วใครตอบได้บ้างว่า อาทิตย์หน้าเราหยุดวันอะไร วันอะไรคะลูก อ่าเราหยุดวันครูนะคะ ไม่ใช่วันเด็ก วันเด็กวันอะไรคะ อ๋อวันเด็กวันเสาร์ไม่ใช่วันจันทร์นะคะ เห็นไหมคะว่า เราห่างกันไป หลายวันเหลือเกินใช่ไหมคะ หายไปหลายชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ลืมหรือยังเอ่ย ลืมหรือยังคะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราจะปิด ก่อนที่เราจะปิดปีใหม่เราเรียนเรื่องอะไรกันไป อ่าใครบอกว่ายังไม่ลืมตอบได้ไหมเอ่ย เออก่อนที่เราจะปิด ก่อนเราจะปิดปีใหม่เรียนเรื่องอะไรคะ เราได้ทำอะไรกันไป อะไรเอ่ยซ่อมอะไร เราซ่อมแซมใช่ไหมคะลูกเออเราซ่อมแซมอะไรคะสิ่งของของเล่นหรือว่าของใช้ของเราใช่ไหมคะแล้วก็คุณครูก็เลยบอกทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวเราเปิดกันเปิด พบกันอีกครั้งเราจะมาประดิษฐ์อะไรกันคะ ประดิษฐ์อะไรกันคะลูก อ่าเราจะประดิษฐ์กระทงใช่ไหมคะลูกแต่กระทงในที่นี้ไม่ใช่ประดิษฐ์กระทงลอยนะคะเราไม่ได้ประดิษฐ์กระทงลอยแต่เราจะประดิษฐ์กระทงสี่มุม ไหนใครรู้จักบ้างเอ่ยกระทงสี่มุม รู้จักไหมคะ รู้จักเปล่าเอ๊ะกระทงสี่มุมเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อะไรคะลูก อ่าอนุพันธ์บอกว่ากระทงสี่มุมเอาไว้สำหรับห่อขนมใช่ไหมคะอ่ามีใครตอบนอกเหนือจากอนุพันธ์อีกคะมีไหม มีไหมคะลูก มีใครตอบนอกเหนืออีกนอกจากใส่ขนมแล้วเรายังใส่อะไรได้อีกคะ ใส่อะไรคะ ใส่อาหารได้ไหม ได้เมื่อสมัยก่อนใช่ไหมคะสมัยก่อนตั้งแต่สมัยที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็ใช้อะไรภาชนะอะไรที่ใส่อาหาร ใบตองเก่งมากเลยใบตองใช่ไหมคะใบตองมันเป็นแบนๆใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรานำมาประดิษฐ์ ใช่ไหมคะประดิษฐ์ให้มัน ประดิษฐ์ขึ้นมาไอ้ใบตองแบนๆเนี่ยเราก็มันก็สามารถเป็นอะไรคะเป็นเหมือนถ้วยได้ใช่ไหมคะลูกเราก็สามารถใส่อาหารลงไปไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือว่าอาหารหวานนะคะ เออกระทงนี้เราก็ใช้อะไรประดิษฐ์ ใช้ใบตองใบตองได้มาจากอะไร ได้มาจากอะไรคะ เออต้นกล้วยนักเรียนเห็นไหมคะว่าต้นกล้วยหนึ่งต้นนั้นให้ประโยชน์กับเราเยอะไหมคะ เยอะไหมลูกเยอะเออส่วนประกอบของต้นกล้วยหนึ่งต้นใช่ไหมคะให้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อ่าใบอะไรคะลูก อ่าใบสำหรับมาประดิษฐ์ใช่ไหมคะใช้ประดิษฐ์หรือว่าใช้เป็นที่ถาด ใช้ห่อสิ่งของห่อห่อห่ออาหารใช่ไหมคะลูกอ่านี่หนึ่ง อ่าผลผลทำอะไรคะ ผลใช้รับประทานได้มีอะไรอีก อะไรคะลูกอ๋อหัวปีเพื่อนบอกว่าหัวปีหัวปีก็คือส่วนที่อยู่ยอดของปลายผลใช่ไหมคะอ่าหัวปีก็นำมาทำอะไร ทำอาหารได้ด้วยใช่ไหมคะอ่ะมีอะไรแล้วล่ะมีใบ มีผล มีหัวปี ใบก็มีอะไรคะก้านใช่ไหมอ่าพอเราลิเอาใบออกไปเหลือก้านก้านเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำของเล่นใช่ไหมคะบางคนบอกว่าเอามาทำเป็นอะไร มาก้านกล้วยหรือบางคนบอกว่าเอามาทำเป็นอะไรคะปืนอ่า แล้วมีอะไรอีกส่วน อ่าลำต้นเอามาทำอะไร อ่าลำต้นเอามาทำอะไรคะทำสำหรับประดิษฐ์กระทงใช่ไหมคะสำหรับฐานของประดิษฐ์กระทงหรือว่าเป็นอาหารของใคร ของใครใครเอ่ยที่ชอบกินหยวกกล้วย อะอะไรคะ อะไรลูกอะไรชอบอะไรชอบกินหยวกกล้วยคะ หมูสัตว์ก็คือหมูใช่ไหมคะ ลุงอรุณบอกว่าผมครับ <laughs> ลุงอรุณบอกว่าเผลอไปนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะหยวกกล้วยนะคะยังเป็นอาหารของใครคะอาหารของสัตว์ด้วยแต่ว่าคนเรานะคะยังสามารถ เอาหยวกกล้วยมาทำอาหารได้ด้วยแถมอร่อยด้วยนะคะบางคนแกง เป็นอาหารชนิดหนึ่งของภาคอีสานแกงหยวกกล้วย แกงเหลืองหยวกกล้วยอร่อยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันถึงเรื่องกระทงสี่มุมกันก่อนดีกว่าพร้อมหรือยังคะลูก อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปที่เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูเลยดูที่สไลด์พร้อมๆกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกัน